ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในวันนี้เราไปกันที่ย่านใจกลางเมืองเก่าของกรุงเทพมหานครเพื่อสัมผัสสถานที่เฮี้ยนระดับตำนานนั่นก็คือโรงแรมร้างสถานที่ยอดนิยมที่ชายหนุ่มมาเสาะหาความสุขชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งประวัติของสถานที่แห่งนี้ทางทีมงานได้ข้อมูลมาว่ามีผู้คนมาเสียชีวิตที่นี่มากมาย
โอ้ยคนตายเยอะป่วยตายก็มีมาจงใจมาที่นี่ผูกคอตายก็มีมากินยาตายก็มี ล่าสุดก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงหากินน่ะมีเงินปล่อยกู้ แล้วมี ผู้หญิงด้วยกันน่ะกู้เขาตั้งเยอะกู้แล้วไม่ยอมจ่ายไงแกก็เลยเสียใจไง
ซึ่งในวันนี้คุณริวจิตสัมผัสก็ได้เดินทางเข้ามาในกองถ่ายล่าท้าผีของเราเพื่อช่วยสื่อสารกับดวงวิญญาณที่ยังตกค้างอยู่ในสถานที่แห่งนี้อีกด้วย เราไปลุ้นกันครับว่าคุณริวจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในมุมมืดของสถานที่เฮี้ยนแห่งนี้ที่คุณริวสัมผัสได้แล้วเขาก็ได้ถ่ายรูปรูปหนึ่งเอาไว้ได้ซึ่งคุณริวเชื่อว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวนิรนามห้อยหัวลงมาจากเพดานครับซึ่งสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ก็ตรงกับประวัติของโรงแรมร้างแห่งนี้
คุณแท็ก
ครับ
ตบให้ผมมันเข้าทรงได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว อะไร
มีอะไรบ้างฮะตรงหน้าต่าง
ยังไม่แน่ใจค่ะแต่เห็นเป็นผมอะค่ะยาว
ๆผมยาวๆเลยเหรอครับ
ๆใช่ค่ะเหมือนผู้หญิงค่ะ
หน้าต่างตรงนี้นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องสื่อสารกับเขาอะค่ะ รู้สึกไม่ดีกับชั้นนี้เลยคุณแท็ก
ชั้น3นี่นะฮะ
รู้สึกไม่ดีเลยอะ แต่มันยังไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอะค่ะเดี๋ยวต้องสัมผัสและสื่อสารก่อน ขอสัมภเวสีหากได้ยินเสียงของเรา ขอให้เราได้สัมผัสและได้รู้เรื่องราวของที่นี่อย่างถูกต้องด้วยเถิด
ดูหน้าพี่
พี่ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เห็นภาพในสมาธิอะค่ะคุณแท็กมันเป็นภาพผู้หญิงผมยาวมาก คือมันมีเหตุการณ์ เหมือนคน
สร้างเงินให้พี่ได้อีกเยอะ
ฆ่าตัวตายค่ะแล้วก็ตายโหงตายไม่ดีแล้วก็ เขาทรมานเขาไม่อยากอยู่เพราะเขาคงจะเป็นโทษนะคะอาจจะเป็นโสเภณีค่ะแล้ววิญญาณก็ยังไม่ไปเกิด
ซึ่งสิ่งที่คุณเจนสัมผัสได้
อยู่ๆกางเกงพี่เอสุพัชลาไสยได้เกิดลุกไฟขึ้นอาจจะมีพลังงานหรือมวลสารอยู่ ก็เป็นได้
วิญญาณไม่ทำร้ายใครหรอกค่ะถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา
เหมือนจุดชัดๆเมื่อกี้
คุณเจนสัมผัสอะไรได้ฮะ
แท็ก
แท็กอะไรฮะ
ห้องขวา สิบมือสุดใช่ไหมคะขวามืออะ เมื่อกี้เจนเห็นผู้หญิงแวบเข้าไปอ่ะตกใจเลย
ลองมาดูไหมครับ
อันนี้คือเห็นไม่ได้แบบไม่ในจิตอะไรนะคะมันเป็นตาเนื้อ
คือเห็นเลยใช่ไหมครับ
คือมันเป็นผมยาวแล้วแบบเหมือนทะลุกำแพงไปเลยอ่ะ
ที่พี่เจนเรียกแท็กเมื่อกี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ ต้องทำสมาธิคุณแท็กเราเข้าใกล้เขตพื้นที่พลังงานมากแล้ว แล้วห้องแต่ละห้องนะแบบ
มันถี่กันมาก
ใช่ค่ะ
คือประตูชนประตูเลยก็ว่าได้
คือที่ตรงเนี้ยที่ร้างเนี่ยพอเขามาสร้างจุดที่ว่าความรู้สึกที่มันบอกนะคือ เหมือนเจ้าที่แรงนะคะความรู้สึกมันบอก อะไรที่
มีทีมงานอยู่ตรงนู้นบ้างครับ
ไม่มีครับ
พี่เจนได้ยินเสียง
ได้ยินค่ะ
คนล่างไหม
ใช่ชัดเลยอ่ะ เฮ้ยขนลุกดังมาก ได้
ใช่ไหมพี่เจน
ดังเลยผู้หญิงแท็ก เนี่ยดัง
เนี่ย
ดังอยู่แล้วค่ะดังมากเลย
ผมว่า
ใช่ใช่
ผมไม่ฝันนะฮะ
เขาพูดกับเจนด้วย
ว่า
เอสุภจราใสมาแล้วค่ะ
จู่ๆท่ามกลางความมืดและเงียบสงัดคุณเจนและคุณแท็กก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงลอยมาในความมืดของโรงแรมร้างครับ
ยาวมากคุณแท็ก
พี่เจนเห็นไหมผมได้ยิน
คือชัดมาก เขากรี๊ดดังมาก
เอสุภจราใส
ตาไหล
มาแล้วค่ะ
และบอกได้เลยนะคะว่าทีมงานไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย เขาทรมานคุณแท็ก ไม่ต้องร้องไห้นะพี่ พี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เจอผีอ่ะพี่
เจอผีอ่ะพี่
พี่เหยียบขี้หมา
โอ้โหเหี้ยแล้วร้องซะน่ากลัวเลย
จะเอาขาออกเนี่ย
คุณแท็กได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ไหม อย่างเนี้ย หนูสงสารพี่เหลือเกิน
ไม่มีใครทราบว่าวิญญาณของหญิงสาวดวงนี้เป็นใครแต่ที่เราทราบตรงกันในเวลานี้ก็คือดวงวิญญาณดวงนี้กำลังทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดครับ ในภารกิจแรกทั้งคุณมุกไหมและคุณนัทจะต้องทำพิธีกรรมสัมผัสดวงวิญญาณ
เดินเลี้ยวซ้ายมือของน้องไปเลยครับ ซ้ายมือของผมใช่ไหมครับ โอเคครับ
โจ
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับน้องสองคนฮะมาอยู่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มัน
มันเหมือนในหนังนะน้องใหม่ที่มันแบบค่อยๆแบบไม่รู้ด้วยครับรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
แม่คุณผู้ชมครับเพียงแค่เข้ามาไม่กี่ก้าวก็หลอนกันเองแล้วนะครับเนี่ย
ปิดไฟฉายครับ
ปิดเลยเหรอ
ปิด
อ๋อมืดจัง
ปิดแล้ว ปิดแล้วครับ
แล้วตะโกนดังๆนะครับว่าผมมาแล้ว
หนูมาแล้ว
ผมมาแล้ว
เอสุภจราใสมาแล้วค่ะ
เชื่อว่าพวกเขาคือสองคนแรกในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาที่เข้ามาตะโกนท้าทายเสียงดังแบบนี้ครับ
จนเห็นคนมีหนวดอ่ะคุณแท็ก
ตรงไหนฮะ
คือเขาต้องตรงไปอีกอ่ะมันเป็น เหมือนอาแปะอะไรอย่างเงี้ย
ไหมคะ
ค่ะ
เดินมาอีก
ตรงมาแล้วค่ะ
ปึ๊บแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาถีบประตู
มันเสียงอะไรอะคะเมื่อกี้
เสียงอะไร
มันเหมือนมีเสียงประตูอะค่ะ
ประตูแล้วมันมาจากฝั่งนั้นเลยพี่
ลองไปดูซิครับ
ปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
คุณผู้ชมจะต้องใช้วิจารณญาณเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เห็นห้องขวามือของเราไหมฮะอ่ะเข้าไปเลยครับ
เปิดเลยค่ะพี่นัท
อุ้ย
ได้ไหมอะมันได้เหรอ
เข้าไปครับ ไหมไปนอนครับ
พี่นัทอะ
นัดดึงผ้าเดี่ยวออกมา
ดึงแล้วครับ
คืนนี้จะได้หลับฝันดี
ฝันดีมากแน่ๆเลย
ครับ
อ้อย
อ่ะนัดครับผมให้น้องใหม่ครับ
ตอนนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่พูดตามพี่นะ
ได้ค่ะ
ห้ามขีดเขียนชี้หน่อยติ่งชี้เช่าขีนาขันนั่นก็ได้ You strike the right line the take it the brain you sting your brian but tag your right your form on the Z right your fun and night say
อะไรครับเสียงอะไรฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนไม่รู้ว่า มันมี
นัดออกไปดูดินัดออกไปดูไหมออกไปดูลูก
โอ้โห น่ากลัวมากครับคุณผู้ชม น่ากลัว น่ากลัวสุดๆครับแต่ละห้องเนี่ยโอ้ นี่สุดยอดครับผมเดินมาจนจะสุดแล้วครับโอ้ย โอ้ย น่ากลัวมากตอนนี้ครับ ผมจะกลับไปแล้วนะครับผมว่าผมกลับดีกว่าครับ กลับ กลับกลับกลับดีกว่า กลับดีกว่า กลับดีกว่าครับโอ้ยผมกลับมาแล้ว กูมาแล้ว
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองตกใจและสงสัยมากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในภารกิจที่สองทั้งคู่จะต้องอัญเชิญดวงวิญญาณมาสถิตอยู่ในหุ่นครับ
ร้อนมาก
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อะไร เนี่ย โอ๊ยเจ็บ
ไม่ใช่ขอโทษ
อะไรพี่แนท
ไปดูดิ จะกินทำไมเล่า
โอเคฮะจบครับจบครับ เสร็จสิ้นฮะ
ซึ่งนอกจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นตอนปฏิบัติภารกิจแล้ว ทีมงานคนหนึ่งที่เข้ามาเตรียมการถ่ายทำก็ถ่ายรูปที่มีลักษณะเหมือนเงาดำปรากฏขึ้นหน้าห้องห้องหนึ่งอย่างน่าขนลุกเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ผมกลับมาถึงแล้ว เย้ คุณผู้ชมครับ อยากถามว่ากลัวไหม ผมตอบเลยว่าไม่